ลงกระทะหนีเลย กุยช่ายที่เราเก็บมานะคะ นอกจากจะทำเป็นขนมกุยช่ายแล้วนะคะ จริงๆก็ทำได้หลายอย่างเนาะผัดก็ได้ หรือว่าอย่างถ้าเป็นในส่วนของใบอย่างนี้เขาก็จะนิยมแบบกินแกล้มเนาะน้องแอมเนาะ
ค่ะ ผัดไทย
ผัดไทยอะไรแบบนี้
ผัดหมี่
ผัดหมี่นะคะ ซึ่งที่เราจะทำนะคะ จะเป็นผัดหมี่สีชมพูใช่ไหมพี่พูดถูกไหม
ค่ะ ถูกค่ะผัดหมี่สีชมพู
สีชมพูเนาะ ไข่นะคะ เราเจียวเรียบร้อยแล้ว อันนี้เจียวแบบแห้งๆบางๆเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเย็นแล้วเราจะ
ค่ะ
มาหั่นแล้วก็โรยหน้านะคะ
มาหั่น
เครื่องนะคะก็จะมีเส้นหมี่ที่เราแช่น้ำไว้ มีซอสแดงสำหรับใส่เย็นตาโฟเนาะ
ใช่ค่ะ
มีน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะคะ มีน้ำมะขามเปียก น้ำปลา แล้วก็หอมแดง มีไข่ไก่ แล้วก็แน่นอนต้องมีกุยช่ายที่เป็นต้นด้วยนะคะ
ไข่ไก่
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการผัดหมี่สีชมพูแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเริ่มจากการเจียวหอมก่อน เติมน้ำ
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็เริ่มปรุงรสแล้วนะคะ มะขามเปียกกับน้ำตาลใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นขั้นตอนของน้ำปลา คือเราจะเริ่มชิมรสชาติตั้งแต่ตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่ารสมันต้องจัดไว้นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่เส้นลงไป
ใช่ค่ะ
คือถ้าไม่เปรี้ยวก็ตอนกินก็บีบมะนาวได้ หรือว่ามะม่วงสับก็ได้นะคะ
ค่ะ
ซอสแดงหรือว่าซอสเย็นตาโฟนะคะ ความเผ็ดอะไรเรามาเติมเอาข้างนอกเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ชิมรสชาติได้แล้วนะคะ เปรี้ยว รสชาติมันเป็นไงน้องแอม
เปรี้ยวๆหวานๆ
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ
พอ มันไม่เข้ากัน อืม
ใส่กุยช่ายแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้โนสับมะม่วงไว้สำหรับเพิ่มความเปรี้ยวตอนกินหอมมาก กินแบบเปรี้ยวๆหวานๆเลยเนาะ หมี่สีชมพู คือหมี่สีชมพูนี่มันต้องผัดแบบไม่แฉะเนาะ มันต้องนี่แหละประมาณนี้แห้งๆกำลังดี ตามด้วยนี่ รสผัดหมี่ที่แอมทำมันจะออกแนวหวานๆเนาะหวานๆเปรี้ยวนิดๆแต่กินกับมะม่วงเพิ่มความเปรี้ยวได้อีกค่ะ อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ